บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมเครื่องซักผ้า ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Hitachi นะ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะสโลแกนของเขานะสโลแกนของเขาเปิดปุ๊บติดปั๊บ นะขนาด8กิโลกรัมนะ รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร Hitachi รุ่น SF-80HJ 8 กิโลกรัมนะขนาด8กิโลกรัมนะ อาการนะเจ้าของบอกว่าซักได้นะ แต่ปั่นแห้งไม่ได้นะมันขึ้น F9 นะ ซักได้แต่ปั่นแห้งไม่ได้ขึ้น F9 นะเดี๋ยวเรามาทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะว่าจะเป็นอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะอ้าวเสียบปลั๊กอ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะเปิดสวิตช์ อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วอ้าวกด power on นะ อ้าวดังกรีดแล้วนะเปิด power on แล้วดังกรีดกรีดแล้วนะ เรามาทดสอบซักทีนะ wash นะ wash ทดสอบซักที เอาสัก9นาทีอะนะ9นาทีแต่จริงไม่ถึงอะนะ เอาแค่ทดสอบพอนะแค่ทดสอบพอ นะแล้วกดสตาร์ทนะ กดสตาร์ทเลยนะ อ้าวกิ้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 วแล้วนะกิ้งกองกิ้งกองแล้วดูเซนะ อ้าวนะหมุนซ้ายได้หมุนขวาได้นะ อันนี้ถือว่าซักปกตินะซักได้นะนี่นะซักได้นะซักได้ ซักได้นะ โอเคนะเดี๋ยวเราปิดก่อนนะปิดก่อนนะ ปึ๊บ นะเราทดสอบซักนะซักได้นะ ทดสอบซัก ทดสอบแล้วนะว่าซักได้นะซักได้ทดสอบปั่นแห้งเส้นนะอันนี้ปั่นแห้งนะสปินนะปั่นแห้งนะทดสอบปั่นแห้งนะ เปิดก่อนนะเปิด power on ก่อนนะอันนี้เมื่อกี้เราปิดไปนะเมื่อกี้เราปิดไปเราเปิด power on มา กิ๊ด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 ขึ้นแล้วนะไฟโชว์แล้วนะไฟโชว์แล้ว เรามาสปินได้นะ ทดสอบปั่นแห้งนะเอาสัก เลข3อ่ะ นะเลื่อนลงมาเลข3นาทีนะเลข3นะทดสอบปั่นแห้งนะเอาแค่3นาทีก็พอนะ ทดสอบนะแล้วกดสตาร์ทนะ เลยนะ กิ้ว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 นะ คอยสักครู่นะละกิ๊ดแล้วนะ ได้ยินเสียงนะ นะ ได้ยินเสียงคืดคืดไหม เอาละปั่นแล้วนะ ปั่นแล้วนะปั่นแล้วได้ยินเสียงไหม ปั่นแล้วนะปั่นแล้ว อ้าวขึ้น F9 แล้วนะนี่ นะขึ้น F9 แล้ว ปิดก่อนนะปิดก่อน นะเราปิดแล้วนะปิดไฟแล้วนะปิดไฟแล้วแต่ว่า จอแสดงประมวลผลนี่ยังขึ้น F9 อยู่นะ ปิดสวิตช์แล้วปิดสวิตช์แล้วเปิดฝาได้อ้าวเปิดฝาไม่ได้นะ มันจะมีสลักล็อกนิรภัยอยู่ตรงนี้นะต้องรอสักพักหนึ่งนะ อ้าวนะเดี๋ยวเราก็เปิดฝาขึ้นมานะเปิดฝาขึ้นมา นะเปิดฝาขึ้นมา นี่น้ำจะมีสลักล็อกฝาถังอยู่นะสลักนิรภัยนะ ขณะที่ทำการปั่นแห้งนะมันจะล็อกฝานะมันจะล็อกฝานะ อ๋อนะซักได้นะ ซักได้แต่เวลาปั่นแห้งขึ้น F9 นะ อ๋อมันมีเสียงดังด้วยเนี่ย เห็นไหม โอเคนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะ เดี๋ยวเราก็ถอดปลั๊กก่อนนะ ปิดสวิตช์ก่อนนะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กนะเพื่อความปลอดภัยนะอย่าประมาทนะ <laughs> ไฟมองไม่เห็นนะ อันตรายนะอตลนะอันตรายนะ นะอย่าเล่นกับไฟนะอย่าเล่นกับไฟอันตรายนะ โอเค เอาละนะ ก่อนอื่นนะเราก็จะมาเปิดฝาถัง ด้านหลังนะ ฝาปิดเครื่องซักผ้าด้านหลังนะเนี่ยนะมันจะมีน็อตทั้งหมด6ตัว1 2 3 4 5 6นะมีน็อต6ตัวนะขันออกมานะขันออกมา เอาละนะเราก็ขันน็อตออกหมดแล้วนะ6ตัวนะ6ตัวแล้วก็เปิดออกมาเลยนะ งัดออกมานะงัดออกมาเลยนะนี่นะออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะออกมาแล้ว เอาละเราก็จะเห็นแล้วนะ เห็นแล้วเห็นถังเครื่องซักผ้าแล้วนะถังเครื่องซักผ้าโอเคต่อไปนะเดี๋ยวเราจะนอนถังลงนะจับนอนนะจับนอนจับนอนนะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะจับนอนเลยนะก่อนนอนเราก็เอากระดาษมารองก่อนนะ ถังเครื่องซักผ้าเขาจะได้ไม่ถลอกนะจะได้ไม่ถลอกนะเอาละเราปูกระดาษแล้วเดี๋ยวเราก็จับนอนเลยนะ เอาละนะ เราก็ได้จับ ถังเครื่องซักผ้านอนลงแล้วนะจับถังนอนลงแล้วนอนลงแล้วนะ โอเคต่อไปนี่มีฝาปิดตูดถังด้วยนะนี่นะฝาปิดตูดถังนะเราก็เอาออกด้วยนะ เปิดด้วยนะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะเนี่ยมันมีน็อตอยู่3ตัวนะ1 2 3นะขันน็อตออก3ตัวนะ เอาละนะเสร็จแล้วเราก็ดึงออกมาเลยนะดึงลงข้างล่างนะ นะออกมาแล้วนะออกมาแล้ว เอาละนะต่อไปนะต่อไปนะ อาการอย่างนี้นะ ไม่ปั่นแห้งขึ้น F9 นะ F9 แล้วมีเสียงดังคลืดคลืดนะ เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบแกนซักกันนะนี่แกนซักอยู่นี่นะนี่แกนซักนะ มีพูเล่นะมีพูเล่ยึดสายพานกับมอเตอร์อยู่นะเพื่อให้แกนซักทำงานนะเดี๋ยวเราจะมาถอดแกนซักดูกันนะ ว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะ โอเคนะก่อนอื่นนะ เราก็ขันน็อตยึดพูเล่ก่อนนะเนี่ยเห็นไหม ขันน็อตยึดพูเล่ออกก่อนนะเราจะเอาไอ้ เหล็กครอบพูเล่นี่ออกก่อนไม่ได้นะมันไม่มีตัวยึดนะมันจะไขพูเล่ไม่ออกนะมันจะไขพูเล่ไม่ออกเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยเราจะต้องไขน็อตยึดพูเล่ออกก่อนนะวิธีไขนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะแล้วก็ใช้ไขควงนะสอดเข้าไปในรู ไอเหล็กครอบ เหล็กนิรภัยเนี่ยเหล็กนิรภัยนะครอบพูเล่นะแล้วก็มันมีรูอยู่เห็นไหมมันมีรูอยู่แล้วก็เอาไขควงเนี่ยแหย่เข้าไปนะแล้วก็ไปขัดกับเนี่ย ขัดกับช่องพูเล่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพูเล่มันจะมีช่องอยู่เห็นไหมเนี่ย นะ เนี่ยนะมันจะมีช่องอยู่นะแล้วก็ เอาไขควงแหย่เข้าไปนะให้ไปเข้ารูพูเล่นะเข้ารูพูเล่นะ นะเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะเดี๋ยวเราก็ใช้ประแจขันนะแหย่เข้าไป นะวิธีไขนะวิธีขันนะวิธีขันเราก็ใช้บล็อกเบอร์14นะนี่นะใช้บล็อกเบอร์14นะ ใช้บล็อกเบอร์14แหย่เข้าไปนะนี่นะต่อไปนะ แล้วตรงนี้เราก็ใช้ค้อนตอกช่วยนะ เราบิดมันแน่นมากนะอาจจะบิดไม่ค่อยสะดวกนะเราก็ใช้ค้อนตอกช่วยนะ นี่นะใช้ค้อนตอกไปเลยนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ นะออกแล้วนะ ออกแล้วนะออกแล้วออกแล้ว เอาละ นะน็อตออกมาแล้วนะน็อตออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาแล้วนะต่อไปนะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะถอด ไอ้เหล็กเนี่ยนะเหล็กครอบมูเล่เนี่ยนะ เหล็กนิรภัยเนี่ยนะเหล็กครอบมูเล่นะมันจะมีน็อตยึดอยู่2ตัวนะนี่ตัวหนึ่งนะ นี่เห็นไหมนี่ตัวหนึ่งนะ นี่ตัวหนึ่งนะแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นี่นะอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนี่นะ ขันออกมานะใช้บล็อกเบอร์14นะ ใช้บล็อกเบอร์14นะขันออกมา เอาละออกมาแล้วนะออกมาแล้วตัวหนึ่งนะต่อไปนะตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เอาละออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไปนะ ต่อไปแล้วก็ดึงพูเลขมานะอันนี้แหวนรองนะแหวนรองน็อต นี่นะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนี่สายพาน โอเค นี่เฟืองคลัตช์นี่นะเราจะเฟืองออกนะโอ้มันแตกนี่เห็นเลยนะเห็นเลยนะนี่นะ เห็นเลยแตกนะแต่เดี๋ยวเราจะเอานี้ออกก่อนนะ เฟืองคลัตช์นี่ดึงออกก่อนนะดึงออกก่อน ค่อยๆขยับออกมานะ แน่นนะแน่นนะค่อยๆขยับ ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้วโอเคต่อไปก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราจะเอาเซ็นเซอร์นี้ออกก่อนนะ เอาเซ็นเซอร์นี้ออกก่อนนะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหม มีน็อตอยู่ตัวหนึ่งแล้วขันออกมา เพื่อสะดวกในการซ่อมนะโอเคออกมาแล้วเห็นไหมออกมาแล้วนะออกมาแล้ว เอาละห้อยไว้อย่างเงี้ยนะห้อยไว้อย่างเงี้ย ต่อไปนะ3ตัวยึดนะเนี่ยนะในรูนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนะ เราก็ใช้บล็อกเบอร์10นะ อันนี้เป็นบล็อกเบอร์10นะบล็อกเบอร์10ขันออกมา เอาละตัวหนึ่งแล้วนะตัวนึงแล้ว สอง อีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่ง เอาละ3นะเลยเห็นแตกเลยนะเดี๋ยวเราถอดออกมานะวิธีถอดนะเราก็ดึงออกมานะค่อยๆดึงออกมานะ เนี่ยนะดึงออกมาได้เลยเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ ค่อยๆดึงออกมานะเนี่ยนะดึงออกมามาแล้วเห็นไหม ตะแคงออกมาออกมาแล้วเห็นไหมออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาละนะเราก็ถอดชุดเฟืองออกมาแล้วนะชุดเฟืองแกนซักนะ เดี๋ยวเราจะถอด ไอ้เฟืองนี้ออกมานะเฟืองที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะถอดออกมาดูกันนะถอดมาดูวิธีถอดออกนะ นิ้วชี้กดเดือยนี้ไว้นะแล้วนิ้วโป้งก็กดลงนี้นะนี่กดลงอย่างนี้นะ กดลงไว้นี่มันก็จะง้างแล้วก็ดึงเฟืองออกได้แล้วเห็นไหมนะนี่ดึงเฟืองออกมา ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ดูซิดูซิ โอ้มันแตกนะ มันแตก นะมันแตกนะเนี่ยแตกเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมนะใช้ไม่ได้นะเปลี่ยนอย่างเดียวนะมันแตกนะเนี่ยใช้ไม่ได้นะที่มันมีเสียงดังอาจสาเหตุอาจจะเกิดจากตัวนี้ก็ได้นะมันแตกเนี่ยเห็นไหมนะ เดี๋ยวช่างทวีปไปเบิกอะไรมาก่อนนะคอยสักครู่ เอาละนะช่างทวีปก็ได้เบิกอะไรมาแล้วนะ เฟืองนะเฟือง Hitachi นะ รุ่นเดียวกันนะ นะรุ่นเดียวกันนะนะรุ่นเดียวกันเลยนะรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกัน นะ เข้ากันนะรุ่นเดียวกันนะโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใส่คืนเข้าไปนะ แต่ก่อนใส่นะเราก็ทาจาระบีซะหน่อยนะ ทาจาระบีซะหน่อย เอาละนะ วิธีใส่คืนนะแล้วก็ง้างแบบเมื่อกี้เนี้ยนะ เห็นไหมนะกดอย่างนี้นะกดลงไป นะพอกดแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะ กดเสร็จแล้วเราก็ใส่นะใส่เข้าไปอย่างนี้นะใส่เข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็ปล่อยนี่เรียบร้อยละเห็นไหมอยู่ละเห็นไหม อยู่ละนะแล้วก็ไปใส่แกนซักเลยนะใส่แกนซักเลยนะสปริงก็อยู่อย่างนี้นะสปริงแล้วก็ครอบไป เอาทางนี้ลงก่อนนะทางนี้ลงก่อนนะ ทางนี้ลงก่อนนะเนี่ยเอาเข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็มาเล็งตรงรูนะเล็งตรงรูให้มันเข้ากันนะ เอาละนะ กดลงไปนะ กดลงไปนะกดลงไปให้แน่นเลยนะ นี่นะ นะให้รูตรงเลยนะดูรูนะเห็นไหมมันมีรูน็อตยึด3ตัวเนี่ยนะให้รูตรงกันนะ เนี่ยนะพอรูตรงกันปั๊บใส่น็อตได้เลยนะ ใช้ประแจเบอร์10ขันนะประแจเบอร์10นะยังไม่ต้องขันให้แน่นนะเอาพออยู่ก่อนนะพออยู่ก่อนนะ ยังไม่ต้องขันแน่นนะเอาพออยู่ก่อนนะพออยู่ก่อน นะ เอาละนะพอมันเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็ขันให้แน่นเลยนะขยับดูนะ นะขันให้แน่นเลยนะ เอาละแน่นแล้วนะแน่นแล้วนะแน่นแล้วแน่นแล้วนะ ต่อไป นะเดี๋ยวเราก็จะใส่เฟืองเข้าไปนะนี่เฟืองเหล็กนะ เฟืองคลัตนะใส่เฟืองคลัตเข้าไป นะมันแน่นมากนะไม่เข้านะ ไม่เข้านะเราก็ใช้น็อตเนี่ยนะใช้น็อตนะอัดเข้าไปนะมันไม่เข้านะ ใช้น็อตอัดเข้าไปนะใช้น็อตอัดเข้าไป นะมันฟิตมากนะฟิตมากนะเราก็ใช้น็อตเนี่ยนะใช้น็อตเนี่ยนะขันอัดเข้าไปนะ เนี่ยนะขันอัดเข้าไปนะเนี่ยนะ ขันอัดเข้าไป ไม่งั้นไม่เข้านะมันฟิตมากนะแน่นมากนะแน่นมากเนี่ย นะ ขันอัดเข้าไป เอาละนะเข้าแล้วนะ เข้าแล้วเราก็คลายออกมา เห็นไหม เนี่ยเข้าแล้วเห็นไหมเนี่ยนะ เนี่ยนะเข้าแล้วนะสุดแล้วนะสุดแล้วสุดแล้วนะต่อไปนะ
นำก็พร้อมแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญทุกคนทุกท่านลุงป้าน้าอา
เซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์นะ
ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมาก็ดี
เซ็นเซอร์นะใส่เข้าที่เดิมนะนี่นะ
ก็ขอกราบเชิญนะครับในตลาดนัดแห่งนี้ก็เข้าตามตรอกออกทางประตู
ใส่เข้าที่เดิม
ในตรงที่เรามีกำหนดกฎเกณฑ์ให้ทางเข้าและทางออกก็ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องในทางเข้าและทางออกนั้นก็อย่ารอดชีพด้วยนะครับเพื่อเป็นไปตามกฎกติกาของทางการที่กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ในแต่ละสถานที่นั้นจะต้องเข้ามีการคัดกรองชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านให้เรียบร้อยในแต่ละจุดในแต่ละล็อกนะครับในตลาดนัดแห่งนี้ก็ต้องทำตามกฎกติกาของทางการที่กำหนดกฎเกณฑ์ดังนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับในตลาดนัดแห่งนี้จากนี้เป็นต้นไปครับ
นะน็อตยึดหนึ่งตัวนะ น็อตยึดหนึ่งตัวน็อตยึดหนึ่งตัว นะ น็อตยึดหนึ่งตัวขันไป เอาละ เอาละแน่นแล้วแน่นแล้วนะ ต่อไปต่อไป นะพูเล่นะพูเล่ใส่ไปนะใส่ไป นะเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วนะพอใส่มูเล่เสร็จแล้วแหวนรองมูเล่นี่นะแหวนรองมูเล่ใส่ไป น็อตยึดแกนนี่น็อตยึดแกนนะใส่ไป เอาละนะ ขันให้แน่นเลยนะขันให้แน่นเลยแน่นเลย ต่อไปนะสายพานนะสายพานเราก็ใส่ไปนะสายพาน ระวังหนีบมือนะหนีบมือนะโอ้โหมันปวด ปวดยันฟ้าร้องเลยนะ <laughs> ปวดยันฟ้าร้องเลยนะ ระวังนะระวังนะเอาละเรียบร้อยเรียบร้อย ต่อไปนะต่อไปแล้วก็ใส่นี่ฝาครอบเหล็กนิรภัยนะ จะมีน็อตยึด2ตัวนะ ขันไปให้แน่นเลยนะนี่นะ ขันไปให้แน่นเลยนะอึ๊บเอาละนะอยู่อีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งนะอยู่ใต้นี้นะใต้นี้นะนี่นะนี่นะ ขันให้แน่นเลยนะขันให้แน่นเลยนะ อึ๊บ อึ๊บ เอาละแน่นแล้วแน่นแล้วแน่นแล้วนะเอาละนะเราก็ใส่ครอบเหล็กนิรภัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะต่อไปนะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะขันน็อตยึดพูเล่เนี่ยนะให้มันแน่นอีกทีนะเมื่อกี้เราขันอาจจะยังไม่ค่อยแน่นนะ เอาละ นะ แล้วก็ใช้บล็อกเบอร์14นะใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็ใช้ค้อนตอกนะ เนี่ยนะใช้ค้อนตอกนะ ใช้ค้อนช่วยนะมันจะได้แน่นนะค้อนตอกให้แน่นเลยนะ เอาละแน่นแล้วแน่นแล้วนะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะยกตั้งเลยนะ ยกเครื่องซักผ้าตั้งขึ้นเลยนะมันนอนมานานแล้วมันนอนมานานแล้วนะจับมันตั้งขึ้นมามั่งนะจับมันตั้งขึ้นมามั่ง
หรือทางด้านดูแลด้านความปลอดภัยของด้าน
เอาละนะ เราก็ยกเครื่องซักผ้าตั้งขึ้นมาแล้วนะยกตั้งมาแล้วฝาหลังยังไม่ได้ปิดนะฝาหลังยังไม่ได้ปิดนะเราปิดทีหลังก็ได้นะ ปิดทีหลังก็ได้โอเคนะ ยกตั้งมาแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะว่าจะใช้ได้ไหมนะ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนเฟืองนะเฟืองคัดนะเปลี่ยนเฟืองคัดไปแล้วนะเสียบปลั๊กสิอ้าวเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้ว นะ อ้าวกด power on เด้กด on เอาไฟเข้าแล้วนะถึงปิดปิดนะ ไฟเข้าแล้วเดี๋ยวเราทดสอบปั่นซักสินะ กดซักก่อนนะกดซักก่อน นะ กดซักก่อนเอาสตาร์ทดูสินะมันจะใช้ได้ไหมกดสตาร์ท กองกองกองกรีดดูสิ นะ หมุนซ้ายหมุนขวาซ้ายขวาซ้ายขวาได้นะ โอเคนะปั่นซักได้นะปั่นซักได้ปั่นซักได้โอเค เดี๋ยวเรา off ก่อนนะ off ก่อน off ก่อน เดี๋ยวมาตรวจสอบปั่นแห้งกันนะปั่นแห้งอยู่นี่ปั่นแห้งนะ เดี๋ยวเราลองกดปั่นแห้งสินะ ปั่นแห้ง เอากด on ก่อนนะกด on นะกด on อีกทีนะกด power on อีกทีนะ เพื่อที่เราจะทดสอบปั่นแห้งกันนะ ว่าปั่นแห้งแล้วจะขึ้น F9 ไหมนะเดี๋ยวตั้งปั่นแห้งก่อนเอาสัก3 นาที นี่นะ3นะโอเคนะ กดสตาร์ทนะกดสตาร์ทกดสตาร์ท เอาละ นะ อ้าว4 3เดี๋ยวเราปิดฝาก่อนปิดฝา โอเคนะมันบอกให้ปิดฝานะบอกให้ปิดฝา นะดู test เครื่องทำงานไหม เอาละหมุนแล้วนะ เริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้วนะ หมุนแล้วหมุนแล้ว เห็นไหมได้ยินเสียงไหม ปั่นแห้งนะทำงานแล้วนะ เปิดฝาไม่ได้นะมันล็อกนะ มันล็อกมันมีล็อกอยู่นะเปิดไม่ได้นะเปิดได้ก็ต่อเมื่อมันทำงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะมันถึงเปิดได้นะ นะเหลืออีก2 นาทีนะ เราตั้งไว้3 นาทีนะ เหลืออีก2 นาทีนะเหลืออีก2 นาที อ้าว1 นาที เหลืออีก1 นาทีนะเหลืออีก1 นาที โอเคนะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ เครื่องเริ่มช้าลงนะจะหมดเวลาแล้ว อ้าวละ ดับไปแล้วนะดับไปแล้วดับไปแล้วดูเทปเปิดฝาได้แล้วยัง นะเปิดฝาได้แล้วยังดูเท ยังนะมันยังไม่เปิดให้นะ อ้าวละดังกึกแล้วนะ ร้องแล้วเอาแล้วนะ ถ้าได้ยินเสียงอย่างนี้แสดงว่าเปิดฝาได้แล้วนะเรียบร้อยนะ เสียงกิ้งกองกิ้งกองนี่ นะโอเคแล้วก็เปิดฝาได้แล้วนี่เห็นไหมโอเคนะเครื่องซักผ้าก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม เราจะมีคลิปวิดีโอดีๆมาแนะนำท่านในโอกาสต่อๆไป ถ้าท่านสนใจก็กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ